อีกตัวหนึ่งก็สวยอีกสองตัว
อืม หลุดเหรอ ลุง อุตส่าห์กัดปล่อยให้มันหลุดได้ไง
อืมวิ่งเข้ามาตรงนี้
มันตามไอ้เหยื่อขึ้นมาแล้วครับ
มันวนไปวนมา แต่มันก็เห็นอยู่พักนึงนะ แล้วก็มานั่งมันวนไปวนมา แค่สองตัวนี้มาขึ้นมาห้าตัวเสียงถอย
อืม โอ้โหแทบไม่จม
อืม
ต้องถ่วงหน่อยอ่ะ อืม
โดนแล้ว โดนแล้ว มา จะได้ โอ้ย เออ แล้วมันมาห้าตัว
โดนแล้วครับผม อึบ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 เลย